แผนทางเท้าครับ ผมว่าในสมัยนี้ครับท่านผู้ว่าเน้นเป็นย้ำเก้าด้านเก้าดีใช่ไหมครับหนึ่งในด้านของดีก็คือเรื่องเดินทางดี ทีนี้ในรอบสองปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ท่านย้ำอยู่เสมอคือว่า กรุงเทพแหละในเรื่องของโครงสร้างใหญ่เราทำไว้ค่อนข้างดีอยู่แล้วอย่างเช่นรถไฟฟ้าสายต่างๆ เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส ครับแต่สิ่งที่เราอยากต้องการปรับปรุงก็คือ first mile last mile คือจากหน้าบ้าน ไปยังรถไฟฟ้าหรือจากรถไฟฟ้าไปที่ทำงานเนี่ยซึ่งหลายแห่งเช่นมืดฟุตบาทพังไม่มีมีสิ่งกีดขวางทำให้คนเนี่ยไม่กล้าที่จะ เดินทางเพื่อไปขึ้น รถไฟฟ้าซึ่งก็นำมาสู่เรื่องของการจราจรที่ติดขัดต่อมามันเป็นไปได้เนี่ยตอนนี้เราพยายามพัฒนาทางเท้าให้ดีที่สุดนะครับเพื่อให้คนมาใช้ระบบขนส่งมวลชนได้ง่ายสุด อันนั้นก็คือที่มาที่ไปว่าท่านก็เลยตั้งเป้าว่าในรอบสี่ปีเนี่ยท่านจะต้องทำทางเท้าให้ได้มากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ในปีที่หนึ่งปีที่สองเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสามร้อยกับสี่ร้อยกว่ากิโลเมตรรวมกันแล้วก็คือเจ็ดร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้น เอ่ออย่างที่เห็นตอนนี้คือว่าเมื่อต้นปีผมพาไปดูที่ราชประสงค์นั่นก็เป็นที่จุดหนึ่งที่ตัวอย่างว่าเราทำทางเท้าใหม่ซึ่งผมก็ได้เห็นนักท่องเที่ยวถ่ายภาพอะไรเนี่ยก็เออรู้สึกประทับใจนะครับหรืออย่างที่สีลมที่ก็ถูกพัฒนาเพิ่มเติมให้ดีขึ้นพระรามพระรามสี่ตอนนี้ก็กำลังเริ่มทำนะขณะเดียวกันเนี่ยคลองผดุงกรุงเกษมก็ทำได้สวยมากนะครับ ทีนี้พูดถึงว่าวันนี้เราพามาลงเยาวราช เยาวราชเนี่ยแล้วก็เราตอกย้ำว่าทางเท้าที่เราพยายามพัฒนาใหม่เนี่ยมันสะท้อนมาเรื่องหนึ่งก็คือว่าทางสำนักงานโยธาของกรุงเทพมหานครเนี่ยได้ทำเขาเรียกว่าเป็นทางเท้า generation ที่สี่แล้ว Gen สี่มันมีข้อดีกว่า Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สามนะครับเรื่องของความทนทานเช่นเราจะมีการเสริมเหล็กข้างล่างนะครับให้พื้นเนี่ยมันมีความแข็งแรงขึ้นมีการเสริมคอนกรีต ความหนาของแผ่นกระเบื้องก็ต้องมีความหนาขึ้นนะครับทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่ามาตอบโจทย์ว่าที่ผ่านมาเวลาเราใช้ทางเท้าปัญหาเช่นทางเท้าแตกทางเท้ามีน้ำกระเซ็นเรากลัว ปัญหานู่นปัญหานี้มากมายนะครับอีกอันนึงก็คือนอกจากเรื่องความทนทานแล้วก็เรื่องการดีไซน์ที่เราทำดีไซน์ให้เป็นลักษณะของคำว่า universal design นั่นหมายความว่าสมมติว่ามีทางออกจากบ้านในอดีตเราต้องเวลาเราเดินเราต้องก้าวลง จินตนาการว่าถ้าเรามีรถเข็นเนี่ยเราก็ต้องลงทีนี้สิ่งที่เราทำใหม่คือเราทำให้เป็นระดับเดียวกันทั้งหมดเลยกลายเป็นว่าคนที่ขับรถนี่แหละที่จะต้องขึ้นแล้วเพื่อเข้าบ้านหรือเข้าอาคารเพราะว่าเขาขับรถมันง่ายกว่าคนเดินหรือคนขับรถเข็นอันนี้เป็นสองเรื่องหลักๆนะครับทีนี้พอเรามาใช้ที่เยาวราชเรายังคงสองเรื่องนี้อยู่เหมือนเดิมแต่สิ่งที่เราแตกต่างเพิ่มเติมก็คือว่าเยาวราชเนี่ยเป็นเหมือนแลนด์มาร์คสำคัญของกรุงเทพมหานคร คิดถึงอาหารจีนคิดถึงอะไรนักท่องเที่ยวมาแต่ละปีจำนวนมหาศาลครับมีประวัติศาสตร์ยาวนานไชน่าทาวน์ของเรา เอ่ออย่างล่าสุดก็มีคุณลิซ่ามาใช่ไหมก็สร้างกระแสได้ดีมากซึ่งเราก็มีเป้าหมายมาตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วว่าโอเคเราจะพัฒนาทางเท้าของเยาวราชด้วยก็มาประจวบเหมาะพอดีครับเราก็เลยถือโอกาสนี้มาประชาสัมพันธ์ทางเท้าเยาวราชนะครับที่สำคัญคือเราเสริมความสวยงามเข้าไปด้วยก็คือเรื่องของดอกลายโบตันที่ท่านสกเองก็มีส่วนร่วมในการ นำลายนี้มาพูดคุยแล้วก็ได้ เอส ซี จี มามีส่วนร่วมในการพัฒนาว่าไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะต้องปลอดภัยด้วยด้วยการใส่ว่ามันจะต้องมีความด้านอยู่ที่ประมาณเขาใช้คำว่ามาตรฐาน อาร์ สิบ คือมันไม่ลื่นนะครับทำให้การเดินทางมันง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนี่แหละคือที่มาที่ไปว่าวันนี้ก็เลยอยากเชิญพี่ๆทุกคนมาร่วมกันดูว่าเยาวราชทางเท้าใหม่รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะแล้วเดี๋ยวประมาณกลางปีนี้หรือค่อนข้างปลายเนี่ยจะเสร็จสมบูรณ์มาให้เห็นอีกทีหนึ่งซึ่งจะเป็นหน้าตาของย่านนี้อีกประเด็นหนึ่งที่ผมชวนมาคือว่าทำไมเรามาอยู่กันที่คลองโอ่งอ่างเพราะว่าเราจะย้ำว่า เยาวราชเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ พอเยาวราช หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรสมมุติทำสมบูรณ์ปุ๊บมันก็จะมาเชื่อมกับโอ่งอ่างในอนาคตนักท่องเที่ยวจินตนาการเวลาเราไปต่างประเทศเราก็จะเดินของเราไปเรื่อยๆมันคงจะไม่ได้สุดแค่เยาวราชละต่อไปนี้คุณสามารถเดินเยาวราชคุณสามารถแพลนว่าวันนี้จะเดินไปสุดที่บริเวณ แม่น้ำเจ้าพระยาอีกฝั่งหนึ่งตรงสะพานด้วนที่ก็ทำให้สวยงามหรือคุณจะไปที่บางลำพูก็ได้ เลี้ยวขวาไปอีกทีหนึ่งทีนี้มันจะเกิดการว่าแต่ละย่านจะมีอัตลักษณ์ของตัวเอง แต่ละย่านของตัวเองจะขายของของตัวเองแล้วก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวดึงดูดความสนใจที่มันยั่งยืนอย่างแท้จริงขึ้นมาได้ครับเหมือนยกตัวอย่างเช่นที่ทรงวาดทำไมอยู่ๆมันบูมขึ้นมาได้ก็เพราะว่า ประชาคมเขาแข็งแรงมากนะครับแล้วก็พยายามหาอัตลักษณ์ย่านจนในที่สุดก็ทำให้มันติดตลาดขึ้นมาได้ครับ
แล้วสายไฟสายสื่อสารจะลงดินได้เมื่อไหร่คะ
ครับเรื่องสายสื่อสารเนี่ยเดี๋ยวเรามีแผนที่จะลงดินนะครับก็ผมอาจจะระบุเวลาแน่ชัดไม่ได้แต่สายสื่อสารเรามีแผนลงดินแน่ๆเนื่องจากว่าตอนนี้เราทำท่อรอไว้แล้วตรงฟุตบาทนะครับนั่นหมายความว่าไม่ต้องมานั่งรื้อแผ่นกระเบื้องแล้วต่อไปนี้ก็คือเราจะมีฝาท่อยกแล้วก็สายสื่อสาร ส่งเข้าไปในนั้นได้ส่วนเรื่องของสายไฟเนี่ยเท่าที่ สอบถามข้อมูลมานะครับทั้งจากทางด้านของเจ้าหน้าที่แล้วก็ท่านสกก็อธิบายว่าเนื่องจากฟุตบาทของ เยาวราชมันมีขนาดที่ไม่ได้กว้างนักนะครับถ้า มีเอาสายไฟลงดินเนี่ยมันจะต้องมีการตั้งตู้ขึ้นมาเพื่อเป็นตู้วัดกระแสตู้อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งจำนวนตู้เนี่ยแหละมันจะกลายมาเป็นอุปสรรคในทางเดินนะครับ ตรงนี้ก็เลยพักไว้ยังไม่ได้มีแนวคิดตรงส่วนนี้ส่วนที่สองก็คือถ้าดูดีๆเนี่ยเมื่อสักครู่ถ้าถ่ายภาพจะเห็นได้ว่าสายไฟเนี่ยเป็นระเบียบแล้วก็ไม่ได้ดูรกหูรกตาแต่สิ่งที่รกหูรกตาคือสายสื่อสารที่ท่านสสปรเมศพูดเมื่อสักครู่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นสายที่มันเดทไปแล้วไม่มีการใช้เพราะฉะนั้นผมว่าไฮไลท์คือเรื่องของสายสื่อสารครับถ้าเราสายสื่อสารออกได้จะทำให้เยาวราชดูดีแล้วก็เดินได้เดินดีน่าเดินมากยิ่งขึ้นครับ
การจัดระเบียบผู้ค้าที่เยาวราชรวมถึงรถแท็กซี่ที่ชอบจอดแช่รถจอดแช่แบบเนี้ยมีแผนยังไงบ้างคะ
ครับ ครับถ้าพูดถึงเรื่องของการจัดระเบียบนะครับต้องต้อง ออกมายอมรับว่าตอนนี้ท่านผู้ว่าก็มีการสั่งนะครับว่าให้มีการจัดระเบียบให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นแต่ต้องอย่าลืมว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ผ่อนผันนะครับแล้วเป็นพื้นที่ที่มีการค้าขายมาอย่างยาวนานนะครับ เราคง ไม่สามารถให้ออกได้นะครับแต่ว่าจะทำยังไงให้ค้าขายก็ได้เดินก็ต้องได้ด้วยและทำให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นซึ่งเมื่อสักครู่อย่างที่เรียนไปว่าท่านก็ย้ำมาอยู่ประมาณ แปดเก้า ประเด็นทั้งหมด สิบกว่าประเด็นด้วยซ้ำนะฮะทั้งแสงสว่างกล้อง ซี ซี ที วี เรื่องขยะเรื่องผู้ค้าจัดระเบียบหาบเร่ซึ่งเดี๋ยวเราคงจะได้เห็นที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเมื่อเอ่อทางเท้าที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยผมว่าทุกคนก็ต้องมีความรักสิ่งที่เราทำมาใหม่แล้วก็น่าจะมีการจัดระเบียบให้ดียิ่งขึ้นเดี๋ยวเราคงได้เห็นกันครับ
จราจรล่ะคะรถจอดแช่รถติดอะไรแบบนี้เรามีแผนยังไงบ้าง
ครับ จริงๆเรื่องนี้ก็สำคัญครับเรื่องจราจรเนี่ยทางเนื่องจากจราจรบนถนนเนี่ยมันเป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะทีนี้ทางกรุงเทพมหานครโดยสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์ก็มีการประสานกับที่ตำรวจอยู่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเราจะใช้คำพูดเดิมก็อาจจะรู้สึกไม่ไม่สบายใจแต่ว่าเราจะมีการกำชับให้ดีขึ้นครับอย่างตอนนี้ที่ผ่านมาถ้าสังเกตดีๆเรามีการทำแผงกั้นให้คนเนี่ยเดินให้เห็นชัดขึ้นนะครับไม่ล้ำเข้ามาในเขตถนนได้ง่ายเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนมาตรการเบื้องต้นที่เราเริ่มทำแล้วนะครับซึ่งอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราคงจะต้องทำมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะกล้อง ซี ซี ที วี ที่เราผู้ว่าได้สั่งให้มีการติดตั้งเพิ่มซึ่งก็จะดูทั้งเรื่องของคนเดินและเรื่องของการจราจรเรามีการนำ เอ ไอ มาใช้นะครับอย่างที่ราชประสงค์ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นของการทดลองอยู่นะครับแน่นอนว่าท้ายที่สุดมันจะต้องนำมาใช้ที่เยาวราชถ้ามันมีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวเราคงต้องจัดการกันต่อเรื่องของสัญญาณเป็นอีกปัญหาหนึ่งครับเรื่องของการติดป้ายสัญญาณเช่นห้องน้ำอยู่ตรงไหนผมว่านักท่องเที่ยวหลายๆคนมาถึงอันนี้เป็นประเด็นสำคัญต่อไปนี้จะมีการระบุจุดให้ชัดขึ้นว่าห้องน้ำเข้าตรงไหนได้บ้างจะได้ไม่ต้องรบกวนเอกชนมากอันนี้ก็เป็นส่วนภาพรวมที่เราอยากจะทำให้เยาวราชซึ่งเป็นเหมือนเขาเรียกว่าทองคำใช่ไหมย่านทองคำของประเทศเราเนี่ยให้มันยั่งยืนสวยงามแล้วก็เป็นที่เชิดหน้าชูตาของประเทศเรานะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวปลายปีนี้เดี๋ยวคงได้เห็นที่มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ
แผนแล้วเสร็จกับงบประมาณที่ใช้ค่ะสำหรับการปรับปรุงเยาวราชครั้งนี้
ครับ เอ่องบประมาณที่ใช้อยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าล้านนะครับในในในเส้นทางของถนนเยาวราชทั้งหมดซึ่งแต่เดิมเนี่ย มันจะมีนู่นนี่นั่นมาเพิ่มเติมเต็มไปหมดเลยท่านสกแล้วก็ทางด้านของคณะผู้บริหารเราก็มีการตัดส่วนที่มันไม่จำเป็นออกเพราะนั้นเราคิดว่าสามสิบล้านบวกกับเทคโนโลยีแล้วก็ลวดลายต่างๆเนี่ยก็สมควรนะครับแล้วก็ผ่านทางสภามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอ่อส่วนเรื่องของคำถามอีกอันนึงคือแล้วเสร็จใช่ไหมครับ
แล้วเสร็จ
แล้วเสร็จเนี่ยเราเราวางไว้คร่าวๆอยู่ที่ประมาณกลางปีนี้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีช่วงของการตรวจสอบความเรียบร้อยต่างๆเพิ่มเติมนะครับซึ่งก็เชื่อว่าคาดว่าปลายปีเราคงจะได้เห็นภาพที่ชัดขึ้นนะครับ
คือตอนนี้ทางเท้าเนี่ยค่ะในเยาวราชเนี่ยมันเป็นจุดท่องเที่ยวแล้วก็ได้มีการดึงอัตลักษณ์มา แต่ว่าจุดอื่นๆที่ไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยค่ะจะมีการดึงอัตลักษณ์ของย่านนั้นมาด้วย
แน่นอนครับแน่นอนเราจะมีการดึงเอ่อตอนนี้ท่านท่านรองผู้ว่าสานนท์เนี่ยท่านพยายามหาอัตลักษณ์ย่านต่างๆซึ่งท่านก็ได้มีการส่งเสริมด้านอัตลักษณ์ย่านหลายๆจุดนะครับเช่นฝั่งธนบุรีเอ่อก็จะมีทางด้านของคลองมีมีมีแม่น้ำทรงวาดตัวอย่างที่ผมยกไปไปเมื่อสักครู่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ที่อยากจะช่วยถือที่ที่ทาง ทางกลุ่มชาวบ้านชุมชนแถวนั้นน่ะเขาตื่นตัวมาก เพราะฉะนั้นท่านสานนท์เลยคิดว่าเรื่องอัตลักษณ์ย่านเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ปีที่แล้วท่านได้มีการกำหนด สิบสองเทศกาลสิบสองเดือนมีอยู่ช่วงหนึ่งก็เป็นช่วงของอัตลักษณ์ย่านโดยเฉพาะนะครับซึ่งเราได้เห็นเลยมีเป็นสิบอัตลักษณ์ย่านยี่สิบอัตลักษณ์ย่านเลยที่เราจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น องค์อ่างเช่นเดียวกันครับคงไม่ได้เป็นองค์อ่างอย่างนี้ทั้งหมดแต่ว่าเราพยายามหาอัตลักษณ์ย่านในแต่ละจุดนะครับเช่น ตรง สะพานเหล็กเราคิดว่าตรงนั้นอาจจะต้องพัฒนาเป็น อัตลักษณ์ย่านเกมเห็นไหมคลองถมเป็นอะไรจุดปลายทางเป็นอะไรอย่าง Little Indian เนี่ยที่เราทำไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็มาจากความร่วมมือของชุมชนและก็ทางกทมที่เราคิดว่าย่านนั้นคือสำเพ็งมันน่าจะเชื่อมกันได้ของ Little Indian ซึ่งก็สามารถทำให้ติดได้แล้วแต่ว่าจะทำยังไงให้มันบูมมากขึ้นกว่าเดิมก็คงต้องมาจากชุมชนที่แข็งแรงด้วย ของเราเราเป็นตัวกลาง provider เราก็ทำ infrastructure ให้มันดีที่สุดแล้วก็เดี๋ยวมาเชื่อมกันในการกิจกรรมต่างๆครับ
มีจุดไหนบ้างคะที่ว่าตอนนี้ทำแล้วเสร็จแล้วที่ว่ามีการดึงอัตลักษณ์ออกมา
ถ้าผมพูดไวๆเลยเนี่ยก็จะมีทางด้านของทรงวาดเนี่ยไวสุดนะครับเอ่อทางหัวตะเข้เนี่ยก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ทำได้ดีแล้วนะครับแล้วก็มีอีกหลายจุดครับมีอีกหลายจุดที่ทำได้ดีครับ เอ่อถ้ายกตัวอย่างทรงวาดเนี่ยก็ถ้าดูนะตามข้อมูลก็บอกว่าติดท็อป สิบ แหล่งที่ท่องเที่ยวแล้วแล้วเราก็หาศิลปินชื่อดังเลยมาวาดตรงกำเอ่อตรงตรงผนังกำแพงของย่านทรงวาดให้มันเป็น พื้นที่ที่แบบคนมาแล้วต้องมาเช็คอินตรงนี้ต้องมาถ่ายรูปซึ่งมันก็จะเหมือนหลายๆประเทศที่เขาพยายามทำกันเราก็พยายามหาจุดขายให้ชุมชนนั้นมันอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองนะครับ เอ่ออย่างที่โบเบ้เราก็พยายามจะทำอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องพัฒนาต่อก็ยังมีหลายๆจุดที่ยังทำต้องรอพัฒนาเพิ่มยังทำได้ไม่ดีแต่จุดไหนที่ทำดีแล้วเราก็จะส่งเสริมต่อไปอันนี้ก็ต้อง ยอมรับและพูดกันตรงๆครับ
โฆษกคะเยาวราชมีการ record เอาไว้ไหมคะว่าตอนนี้ประชาชนตั้งแต่ปล่อยกระแสลิซ่ามากับก่อนหน้านี้
ครับ ครับ
นักท่องเที่ยวเยอะขึ้นแค่ไหนยังไง
ผมผมไม่มีข้อมูลตรงนี้นะต้องขออภัยเอ่อแต่แต่ส่วนตัวเราเชื่อว่าเมื่อสักครู่เมื่อวานผมลงดูผมก็เห็นว่ามีนักท่องเที่ยวมายืนถ่ายรูปตรงนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เดี๋ยวพอสัมภาษณ์เสร็จลองเดินดูก็ได้นะครับสิ่งที่ผมเห็นก็คือมีนักท่องเที่ยวชาวที่ผมเห็นน่าจะเป็นชาวชาวชาวเอเชียนั่นแหละก็มายืนถ่ายรูปตรงนั้นก็เห็นสองสามครั้งนะครับแล้วเชื่อว่ากลางคืนเนี่ยเดี๋ยวจะมีเยอะกว่านี้แน่นอนคือที่ผมมาเมื่อวานก็มาประมาณบ่ายสองโมงนะครับ วันนี้ก็ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสเดี๋ยววันนี้จะมีผู้ใหญ่ของทางกทมเราลงมาเช็คพื้นที่ครับตรวจสอบเรื่องความเรียบร้อยต่างๆมากมายเพิ่มเติมครับเพราะท่านนายกก็กำชับมาเรื่องนี้เหมือนกันครับ
พี่ปิงคะหนูขอถามประเด็นเรื่องเครื่องออกกำลังกายนิดนึงค่ะ ก็คือล่าสุดเนี่ยทางสตงเนี่ยเปิดเผยข้อมูล
อ๋อ ครับ
มาว่าตรวจพบหนึ่งโครงการที่อ่า พบราคาเกินจริงอะค่ะทางตรงนี้ทางกทมเนี่ยได้รับทราบเรื่องแล้วหรือยัง
อืมอืมอืม ครับผมผมเชื่อว่าทางกทมเราทราบเรื่องแล้วก็มีการประสานอยู่นะครับ
อืม อืม
เอ่อ ส่วนเรื่องรายละเอียดของทางสตงนั้นผมอาจจะไม่มีข้อมูลนะครับแต่ว่าที่ทราบมาตอนนี้คือว่าเอ่อทาง
อืม
ท่านผู้ว่าเองได้มีการตั้ง คณะกรรมการชุดสืบสวนขึ้นมาชุดหนึ่ง
อืมอืม
นะครับซึ่ง เอ่อวันพฤหัสนี้จะเป็นวันที่ครบสิบสี่วันคือในนั้นมันจะระบุว่าสามสิบวันต้องสรุปผลให้ได้
ค่ะ
นะครับเอ่อแล้วก็ทุกๆเจ็ดวันต้องมารายงาน
อืม
วันพฤหัสนี้จะเป็น วันที่สิบสี่
อืม
นะครับก็เดี๋ยวคงจะมีความคืบหน้ามากขึ้นแต่ต้องย้ำครับว่าเรื่องทุจริตกรุงเทพมหานครเราเอาจริงเอาจังนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าดูไทม์ไลน์คือผมก็นั่งเช็คไทม์ไลน์กับทางด้านของเจ้าหน้าที่ต่างๆก็พบว่า เราก็ดำเนินการได้ไม่ช้านะฮะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดังใจประชาชนก็ตามเพราะว่าโอเคเรื่องนี้มันต้องมีการตรวจสอบ
อืม อืม
ใช้คณะกรรมการสืบสวนแล้วก็ชุดสืบสวนให้เข้มข้นแล้วก็ต้องรอบคอบ มันจะไม่ได้เป็นความผิดซึ่งซึ่งหน้านะครับซึ่งในส่วนนี้มันก็เหมือนกับว่าผ่านตำรวจสืบสวนต้องไปผ่านอัยการผ่านเลยมันก็จะมีทำนองของมันเพราะว่าถ้าสืบสวนแล้วแล้วเรารีบสรุป แล้ว อาจจะโดนฟ้องกลับได้อันนี้ก็เป็นเจ้าที่ที่เขาอธิบายผมว่าคือผมก็อยากรู้ว่าทำไมมันใช้เวลานาน
อืม
เขาก็อธิบายผมมาทำนองนี้นะครับก็ผมคิดว่าเรื่องนี้อยู่ในอยู่ในชุดสืบสวนอยู่นะครับซึ่งตอนนี้ผ่านวันพฤหัสนี้จะครบสิบสี่วันนะครับ
อืม แล้วทีนี้ค่ะสตงเหมือนมีการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องอะค่ะเข้าไปชี้แจงภายในสิบวันซึ่งเรียกตั้งแต่สิ้นเดือนพฤษภาในส่วนตรงเนี้ยผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้เข้าไปชี้แจงเนี่ยค่ะหรือทางกทมได้ชี้แจง
อืม อืม ขออภัยผมไม่มีข้อมูลนะแต่ผมเชื่อว่ากทมยังไงก็คงต้องเข้าไปเข้าไปชี้แจงแน่นอนมันคงหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกเพราะว่าสตงก็มีการประสานกับทางกทมมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
อืม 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 อืมอันนี้คือถามได้ไหมบอกได้ไหมพี่จินว่าผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นใครเป็นผู้รับเหมารายไหน
โอ้ตอนนี้มันพูดไม่ได้ในชุดสืบสวนผมแค่รายงานเจ็ดวันเนี่ยผมขอเข้าไปดูเขาก็ยังไม่ให้ผมดูเลย
อืม อืม
เพราะว่าเขาบอกมันอยู่ในชุดสืบสวนอยู่แล้วเขากลัวว่าเดี๋ยวข้อมูลมันหลุดไปก็
อืม อืม
ตอนแรกก็อยากจะมาแถลงเรื่องนี้เหมือนกันนะแต่ว่าพอเขายังให้ข้อมูลส่วนนี้ไม่ได้ผมก็เลยให้แค่ได้ว่าตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนที่ผู้ว่าตั้งชุดสืบสวนขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่เรามีสตทที่ท่านอ่ะสตทย่อมาจากศูนย์ปฏิบัติการติดตามการทุจริตเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ท่านผู้ว่าตั้งตั้งศูนย์นี้ขึ้นมา
อืม อืม อืม
ศูนย์นี้รับเรื่องรับเรื่องเสร็จปุ๊บตรวจพบว่ามีข้อพิรุธ
อืม
ก็ เรียนรายงานท่านผู้ว่าก็ตั้งชุดทำงานขึ้นมาชุดหนึ่งสืบสวนขึ้นมาจริงจังก่อนที่ชุดนี้เนี่ยถ้าเสร็จเสร็จปุ๊บก็จะวิ่งเข้าไปที่ปปชส่วนหนึ่งเข้ามาที่วินัยของกทมส่วนหนึ่งแล้วก็ดำเนินเรื่องต่อไป
อืม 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 ตอนเนี้ยพบหนึ่งโครงการแล้วค่ะที่แบบว่าราคาเกินจริงคิดว่าจะพบอีกไหมคะในในในทางนี้
อืม เออในชุดที่ท่านผู้ว่าตั้งเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดโครงการที่ท่านให้ไป หาข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับซึ่งผมว่าเดี๋ยวรอดูว่าเจ็ดโครงการเนี่ยมันจะมีกี่โครงการกันแน่นะครับผมอาจจะพูดสรุปตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันเป็นการชี้นำไปนะครับแต่เชื่อว่าเราเอาจริงครับเรื่องทุจริตนะครับแล้วก็
อืม อืม
ยืนยันว่านอกจากเอาจริงแล้วเนี่ยเรามีการเร่งด้วยเพื่อให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราพูดเรื่องนี้ต่อไปข้างหน้าครับ